สนับสนุนความรู้โดย บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน ทีม A8/1 สนใจเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์โทร 02-205-7250
ตอนนี้ KKP ยังไม่ประกาศ นะครับ
ครับ
น่าจะประกาศวันจันทร์ TCAP ก็จะประกาศช้าหน่อยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยู่ในกลุ่มธนาคารแต่ในความจริงโครงสร้างของเขาก็เป็น holding แล้วถ้ามัดรวมเฉพาะตัวที่เรา cover BBL KBank KTB SCB Tisco TTB เนี่ยเชื่อไหมครับกำไรเนี่ยใกล้เคียงมาก ออกมาประมาณสัก
อืมอืม
40,000 กว่าล้านเนี่ยใกล้เคียงมากแต่ความใกล้เคียงเนี่ยมันก็มีตัวที่ดีกว่าคาดแย่กว่าคาด ตัวที่ดีกว่าคาดและเซอร์ไพรส์เนี่ยก็เป็น TTB เด่นมากนะครับอ่ะ TTB SCB KBank อันเนี้ยคือดีกว่าคาดในระดับเกิน 10% เลย นะครับ คนที่ออกมาต่ำกว่าคาด BBL นะครับแล้วก็ตัว KTB นะครับ TTB เนี่ยต่ำคาดเยอะหน่อยเพราะว่ามีสำรองพิเศษเพิ่มเข้ามาแล้วก็ Tisco เนี่ยทรงๆแต่ว่าพอรวมกันแล้วเนี่ย มันพอๆกับที่เราคาดการเอาไว้โทนของกำไร ที่เติบโตเนี่ย year on year ก็ยังเติบโตในระดับประมาณสัก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ 30% Q on Q ก็ลดลงเพียงแต่ว่า แต่ละคนก็อาจจะมีผิดเพี้ยนไปบ้างแต่ถ้าเกิดว่าดูทั้งระบบ และระบบที่นี้หมายความว่า ไม่ได้รวมตัว KKP แล้วก็ไม่ได้รวมตัว TCAP เนี่ยกำไรไตรมาส 4เนี่ยอยู่ที่ 51,000 ล้านบาท โตมา 25% year on year ลดลง 14% Q on Q และในปี 2023 ที่ไม่รวม TCAP แล้วก็ KKP เนี่ยกำไรรวมก็อยู่ที่ประมาณสัก 226,000 ล้านนะครับก็โตมาประมาณสัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ all time high ฮะเราก็พูดตามตรงนะ all time high หลังจากที่เคยมี all time high ไป เมื่อประมาณสักปี 2019 นะครับ 19 เนี่ยสูงกว่า 14 แต่ว่านะครับก็จากนั้นก็เว้นช่วงมาช่วงโควิดแล้วก็เพิ่งมาทำ all time high คำพูดคำนี้เดี๋ยวก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อีก <laughs> ว่ากำไรเยอะไปไหมแต่ว่าอันนี้ก็เป็นตัวเลขจริงที่เกิดขึ้นแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะสื่อออกไปก็คือว่าจริงๆแล้ว
อา ครับ
GDP ประเทศไทยที่เป็น nominal GDP เนี่ยก็ all time high ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ all time high ตั้งแต่ปีที่แล้วดูได้จากตัวเลขของสภาพัฒน์แต่ว่าถ้าเป็น GDP ที่ไม่รวม inflation เนี่ยเข้าใจว่าเริ่มเป็นตัวเลขที่สูงกว่าปี 2019 เนี่ย ตอนไตรมาสที่ 3 ฉะนั้นจริงๆแล้วในเชิงของเศรษฐกิจโดยองค์รวมของประเทศเนี่ยก็ดีขึ้นเพียงแต่ว่ามันอาจจะบางภาคส่วนมันอาจจะไม่ได้ดีขึ้นอย่างที่เรา คิดเอาไว้แต่ธนาคารแบงก์ก็สูงขึ้นมันก็เป็นประเด็นเชิงสังคมซึ่งวันนี้มาคุยได้ครับเรามาพูดคุยกันเพื่อมาช่วยกันพัฒนาประเทศแล้วก็อะไรที่มันดีไม่ดีเนี่ยก็จะมองในมุมมองของผมว่าเป็นยังไงงั้นโดยภาพรวมเนี่ยถ้าดูสินเชื่อไม่โตนะไตรมาส 4สินเชื่อไม่โตและทั้งปีเนี่ยสินเชื่อหดตัว นิดนึงนะครับนิมเป็นยังไงก็ต้องเรียนตามตรงนิมดีขึ้น นะครับถ้าเทียบกับไตรมาสที่4เนี่ยนิมก็ดีขึ้นมาประมาณสัก7 basis point อยู่ที่ 3.6 จากประมาณสัก 3.5 นะครับก็นิมดีขึ้นก็เพราะว่าในฝั่งของต้นทุนยังขึ้นช้ากว่าฝั่งของรายได้ แต่ว่าจากนี้ไปนิมคงจะเริ่มเป็นขาลงละนะครับแต่ว่ามันได้ขาลงนะครับที่เกิดขึ้นแล้วก็นิมเฉลี่ยทั้งปีอยู่ที่ 3.4% จาก 3.6% ไตรมาส 4นั่นหมายว่าเขาเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก46 บิปที่เกิดขึ้นแต่ว่า NIM after credit cost เนี่ยซึ่งไม่ค่อยมีใครพูดถึงคำว่า credit cost ก็คือความเสี่ยงของสินเชื่อเนี่ยเพราะเวลาทุกครั้งแบงก์เนี่ยเวลาปล่อยสินเชื่อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อดีสินเชื่อมีปัญหาหรือสินเชื่อที่เป็นหนี้เสียเนี่ยแบงก์ต้องการสำรองพบว่าตัว NIM after credit cost อยู่ที่ 1.8% เฉลี่ยทั้งปีนะครับก็เป็นเทรนด์ประมาณสักทรงๆที่เกิดขึ้น NPL เป็นยังไง NPL ก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับไตรมาสที่4แต่ว่าเพิ่มขึ้นในระดับที่ไม่ได้สูงมากส่วนใหญ่ปรับขึ้นนะครับยกเว้น BBL ที่ปรับลงค่อนข้างเยอะ NPL ratio เฉลี่ย 3.6% ก็ flat Q on Q แต่ถ้าเทียบกับไตรมาสที่4ปี 2022 เนี่ย 3.7% ก็ถือว่า ดีขึ้นวันนิดนึงนะครับสำรองต่อหนี้เสีย 187 ดีมากฉะนั้นเนี่ยถ้ามองในเชิงกำไรปีนี้โตประมาณสัก10กว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าที่เรา cover เนี่ยโตประมาณสัก10 18 19% ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับได้ประโยชน์จากอะไรได้ประโยชน์จากส่วนต่างดอกเบี้ยที่ดีขึ้นเป็นความจริงเราปฏิเสธไม่ได้นะครับแต่ว่าเป็นส่วนต่างดอกเบี้ยที่เกิดขึ้น จากฝั่งของต้น รายได้รับเนี่ยมันเร่งขึ้นตัวเร็วกว่าดอกเบี้ยจ่ายซึ่งเดี๋ยวอธิบายฟังถ้าเกิดว่ามีคำถามหรืออีกอยากจะถามที่เกิดขึ้นค่าธรรมเนียมไม่ดีเลยค่าธรรมเนียมยังหดตัว
อืม
นะครับอันนี้ไม่ดีเลยสำรองนี่เพิ่มขึ้น นะครับค่าใช้จ่ายการดำเนินงานเพิ่มขึ้นตามเชิงระบบอยู่แล้วที่ปรับเพิ่มขึ้นนั่นก็เป็นคีย์หลักๆที่เกิดขึ้นงั้นปีนี้เป็นปีที่ผ่านมาก็เป็นปีที่ค่อนข้างจะโอเคนะถ้าเทียบกับการคาดการณ์ของ EPS ของ SET ที่น่าจะติดลบประมาณสัก 15% แบงก์ก็ถ้าเทียบเป็น EPS ของแบงก์ก็เติบโตประมาณสัก 18 ก็เอาชนะ SET Index ได้นะครับ
เอาตัวที่ดีกว่าคาดก่อนแล้วกันจะได้ใจชื้นหน่อย
ครับ
นะครับเอา TTB ก่อนดีไหมฮะ
ได้อย่าง K-Bank เนี่ยจริงๆกำไรก็ดีกว่าคาดนะครับอาจจะดีกว่าคาดมาจากอะไร
อืม
มาจากเรื่องของการบริหารจัดการตัวต้นทุนการดำเนินงานที่ดีกว่าที่คาดการเอาไว้ ซึ่งก็เป็นไปได้คือต้องเรียนผู้ฟังให้ทราบครับไตรมาสที่4เนี่ยจริงๆมันเป็นไตรมาสที่มักจะมีรายการพิเศษ เช่นค่าใช้จ่ายอาจจะสูงขึ้นสำรองหนี้อาจจะสูงขึ้นภาษียังมีคุยเรื่องภาษีของ TTB แต่ของ KBank อ่ะถ้าดูโดยรวมแล้วก็อาจจะมีประเด็นเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายแล้วก็มีเรื่องของรายการทางบัญชีการ mark to market สินทรัพย์ใน portfolio ซึ่งมันไม่ได้เป็นรายการที่เกิดขึ้น จริงที่เกิดขึ้นจากการค้าแต่เป็นเกิดขึ้นจากอาจการที่เขาบริหารจัดการ portfolio ได้ดีมากเลยทำให้บันทึกกำไรส่วนนี้ที่สูงกว่าที่เราคิดเอาไว้นะครับ SCB เนี่ย กำไรดีกว่าคาดก็เพราะว่าถ้าใครจำเนื้อความของ SCB ไตรมาสที่3ได้เนี่ย SCB ก็มีถูกกระทบจากที่โบรกเกอร์ต่างชาติรายหนึ่งเนาะที่เขา downgrade เป็นขายเลยหุ้น SCB ก็ลงเพราะว่าปัญหาเรื่องตัว CardX ก็ทำธุรกิจเดิมทีก็คือเป็นส่วนงานธุรกิจบัตรเครดิตหรือ Personal Loan ของธนาคารแล้วก็ spin off มาจากในยุคที่SCB เนี่ยต้องการที่จะปรับตัวเองไปเป็น SCBX ก็คือ Tech Company นะครับแผนงานยังเหมือนเดิมนะยังเหมือนเดิมพอเขาปรับไปเป็นตัว SCBX เนี่ยก็พยายามจะทำให้คนที่อยู่ภายใต้แบงก์เนี่ยออกมาเรียกว่า แข่งขันได้ด้วยตัวเองแล้วก็ตั้ง unit ใหม่ๆมากมากขึ้นพวก SCB 10X หรือว่า Auto X อะไรก็แล้วแต่ CardX ก็มีประเด็นว่าเร่งโตพอเร่งโตปุ๊บก็เกิดปัญหาว่าคุณภาพสินเชื่อของสินเชื่อประเภท ส่วนบุคคลเนี่ยมันมี NPL เพิ่มขึ้น ตอนนั้นเองทุกคนก็กังวลว่าNPL เพิ่มขึ้นน่ะสำรองหนี้จะสูงหรือเปล่าถ้าทุกคนจำได้แต่ปรากฏว่า
อืม
พอการประชุมกับทางท่านผู้บริหารของ SCB ก็บอกว่าเฮ้ยตรงนั้นเนี่ยเราค่อนข้างจะควบคุมได้ดีแล้ว สำรองในส่วนที่เป็นของตัวธุรกิจ CardX เนี่ยเริ่มอยู่ในจุดที่ควบคุมได้ตรงนั้นเองเลยทำให้สำรองของ SCB เนี่ย ต่ำกว่าที่คิดเอาไว้ นะครับต่ำกว่าที่คิดไว้ก็เลยทำให้ตัวกำไรเนี่ยดีกว่าที่คาดการเอาไว้ TTB เนี่ยมาแปลกเลย TTB รอบนี้มาแปลกตรงที่ว่าในแง่ของกำไรจากการดำเนินงานเนี่ยก็ถือว่าตามคาดสินเชื่อก็ไม่โตเพราะกลยุทธ์ของ
อืม
TTB เนี่ยไม่ได้เน้นโต balance sheet ไม่ได้เน้นโตสินเชื่อเพราะเขามองว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีอ่ะเขาก็เลยไม่อยากปล่อยสินเชื่อที่เกิดขึ้นแต่ว่ากำไรดีขึ้นเพราะอะไรเพราะว่า TTB ถ้าใครจำได้เนี่ยก่อนที่เขาจะเป็น TTB เนี่ยเขาเป็น TMB และเขาไปซื้อกิจการตัวธนาคารธนชาติ
อืม
ปรากฏว่าในประมาณสักไตรมาสที่4เนี่ยมันก็มีรายการพิเศษจากการที่เข้าไปลงทุนในธนาคารธนชาติแล้วบริษัทย่อยแห่งหนึ่งมีผลขาดทุนพอสมควรทำให้เขาใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษี หรือว่า tax shield ก้อนหนึ่ง ถ้า9เดือน TTB มีการจ่ายภาษี 3,400 ล้าน แต่ไตรมาส 4ไตรมาสเดียวเนี่ย รับรู้ประโยชน์ทางภาษีก็คือ reverse เป็นกำไรเนี่ย 4,000 กว่าล้าน เบ็ดเสร็จหลงโจ้ง ในปี 2023 เนี่ยไม่ต้องเสียภาษีเลยแต่ว่าได้ประโยชน์ทางภาษี900 กว่าล้าน ก็เลยทำให้งบไตรมาสที่4เนี่ยดูดีแต่ว่าด้วยความที่เขาใช้ประโยชน์ทางภาษีมาประมาณสัก 4,000 ล้านเขาก็ตั้งสำรองหนี้พิเศษ 4,000 กว่าล้านเหมือนกัน ก็เป็นรายการพิเศษที่เกิดขึ้นอันนี้คือกลุ่มที่ค่อนข้างดีฉะนั้นเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยมันก็จะมีประเด็นเรื่องสำรองหนี้แล้วก็รายการทางภาษีเนี่ยเป็นเรื่องหลักแล้วก็เรื่องของการ mark to market portfolio เนี่ยอันนี้มันเป็นรายการทางบัญชีที่เกิดขึ้นสำหรับ3คนที่ออกมาค่อนข้างจะโอเคนะครับ
การลดเนี่ยมันจะลดแบบทีละขยักไหมฮะหรือมันจะลดทีละขยักแล้วก็หยุดหรือลดแล้วอาจจะไปเรื่อยๆเหมือนกัน
ใช่ โอเค
มองไงฮะ
ผมคิดว่ามิติการลดดอกเบี้ยมี4เรื่อง ที่ผมพิจารณา1เรื่องของตัวเศรษฐกิจไทย เรามองว่าแบงก์ชาติบอกว่าเศรษฐกิจไทยโตสัก 3% ถ้ามันถึง 3% โอเคแต่ถ้าต่ำกว่า 3% เยอะๆอาจจะเป็นประเด็นมากขึ้น2ก็คือเงินเฟ้อแบงก์ชาติมองเงินเฟ้อ 2% 3 เดือนที่ผ่านมาติดลบและแบงก์ชาติบอกว่าอีก2เดือนจะติดลบและจะเริ่มฟื้นตัวแต่ว่าต้องบวกมาตรการช่วยเหลือด้วยว่าเป็นยังไงนะครับเรื่องเศรษฐกิจไทยโตยังไงนะครับตามคาดไหมเงินเฟ้อตามคาดไหม3ปัญหาหนี้สินเนี่ยมันมากมายแค่ไหน หมายความว่ามันมีประเด็นปะทุขึ้นมามากจนกระทบต่อหนี้ครัวเรือนต่อหนี้เสียหรือเปล่า อันที่4เนี่ยคือ เรื่องของ Central Bank หลักของโลกเช่น
อืม
สหรัฐ ถ้าเขาลดดอกเบี้ยได้เนี่ยผมคิดว่าก็จะผ่อนภาระให้กับบ้านเราได้ที่เกิดขึ้นนี่คือ4เรื่องหลักๆที่จะต้องดูแต่ผมก็พูดตามตรงในฐานะที่เราก็ทำหน้าที่นักวิเคราะห์เองเนี่ยผมคิดว่าเดิมทีดอกเบี้ยน่าจะเป็น 2.5% ตลอดปีแต่ผมเชื่อว่ามันมีสัญญาณ จากสังคมสัญญาณจากรัฐบาลต่างๆมากมายว่าควรจะต้องลดดอกเบี้ยงั้นส่วนตัวผมนะผมเทควิวว่าดอกเบี้ยน่ะน่าจะมีโอกาสปรับลดตั้งแต่ในกลางปีหรือครึ่งหลังเป็นต้นไป ก็จะมีผลยังไงก็จะมีผลที่ทำให้ตัว margin ของแบงก์ในปีนี้นะครับไม่ได้ลงนะ ไม่ได้ลงหมายความว่าอะไร ดอกเบี้ยมันขึ้นเป็นขั้นบันได แล้วผมคิดว่าดอกเบี้ยจะลดสักหนึ่งครั้ง นั่นหมายว่าดอกเบี้ยมันโดยภาพรวมก็ยังสูงอยู่ นะครับยังสูงอยู่แต่ว่าพีคไปแล้วเมื่อปีที่แล้วฉะนั้น margin ของแบงก์ในปีนี้ ยังคงเรียกว่าอยู่ในระดับที่ปรับสูงขึ้น แต่ว่าเป็นการปรับสูงขึ้นในอัตราที่ลดลงเช่นในปีที่แล้วเนี่ย NIM ของแบงก์เนี่ยปรับเพิ่มขึ้น45 bip ปีหน้าเนี่ยเราคิดว่า NIM ของแบงก์จะปรับเพิ่มขึ้นประมาณ 5-10 bip เรียกว่าแทบจะไม่ขึ้นเลย ฉะนั้นกำไรของแบงก์อ่ะในส่วนที่เป็น NII รายได้ดอกเบี้ยสุทธิเนี่ยก็จะเติบโตน้อยลงแต่ปีที่แล้วเนี่ยสินเชื่อไม่โต แต่ผมคิดว่าสินเชื่อปีนี้จะโตสัก 3% จากไม่โตเลยคือศูนย์ฉะนั้นสินเชื่อก็จะดีขึ้นค่าธรรมเนียมปีแล้วไม่ดีเลยตลาดทุนแย่มากปีนี้ค่าธรรมเนียมกลุ่มแบงก์อาจจะโตได้สักประมาณสัก 1 หรือ 2% ไม่เยอะครับไม่เยอะโตจาก bancassurance นะครับโตจาก related สินเชื่อตลาดทุนเนี่ยก็ภาวนาว่าดีขึ้นเพราะว่าเราอยู่ตลาดทุนเราอยากให้ตลาดทุนดีขึ้นแต่ว่าก็ยังเป็นปีที่ท้าทายของตลาดทุนนะครับสำรองหนี้เป็นยังไงสำรองหนี้ผมว่าน่าจะออกแนวทรงตัวหรือลดลงได้บ้างเล็กน้อย นะครับทรงตัวก็คือคงไม่ได้ปรับขึ้นเยอะแล้วเพราะว่าแบงก์ build up สำรองไปเยอะนะครับแต่ลดลงเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของคุณภาพหนี้ที่เกิดขึ้นฉะนั้นเนี่ยปี 2023 เนี่ยเราคาดว่ากำไร โตประมาณสัก20ประมาณสัก 18-19% นะเพราะว่า KKP TCAP ยังไม่ออกแต่ปี 2024 เนี่ยผมคิดว่ากำไรแบงก์จะเติบโตประมาณสัก 10% หรือ 11% โตแผ่วละฉะนั้นเนี่ยถ้าใครตามดูเราสองคนคุยกันน่ะ เราจะบอกเลยว่าปีนี้ปี 24 เนี่ยกำไรจะโตลดลงโตช้าลงก็เป็นงั้นจริงโตช้าลงเพราะว่านิมจะเริ่มทรงตัวหรือเพิ่มขึ้นไม่มากก็เป็นเรื่องหลักที่จะเห็น ที่เกิดขึ้นได้นะครับก็เดิมทีปีที่แล้วเราอาจจะให้เกรด แบงก์โดยภาพรวม B บวก B บวกนะไม่ใช่ A นะปีนี้ขอลดลงเหลือแค่ B นักเรียนก็ได้แค่ B นะไม่ใช่ B บวก
อืม
<laughs> เพราะว่าหนึ่ง
อืม
ปัจจัยแวดล้อมเนี่ยผมดูรู้สึกว่ามันมีแรงกดดันเนาะกดดันจากทาง รัฐบาลแล้วก็เรื่องของแบงก์ชาติหลังๆแบงก์ชาติก็ค่อนข้างจะมาโฟกัสอย่างมากเรื่องการให้บริการของแบงก์แล้วก็มาตรการปรับโครงสร้างหนี้เดิมทีอ่ะเวลาปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยจะปรับหลังจากที่เป็น NPL แล้วค่อยมาเจรจากัน นะครับแต่ว่าพอเกิดโควิดเนี่ยแบงก์ชาติก็บอกว่าเฮ้ยพวกคุณน่ะต้องไปปรับโครงสร้างหนี้ก่อนที่มีปัญหา แต่ว่าพอหมดช่วงเวลา period ช่วยเหลือเนี่ยแบงก์ชาติอาจจะกลัวว่าถ้าปล่อยไปอย่างนั้นเดี๋ยวจะไหลเป็น NPL แบงก์ชาติก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเรามาปรับเป็น preemptive debt restructuring ก็คือปรับก่อนเป็น NPL ดีไหม ก็หมายความว่าจากนี้ไปแบงก์จะต้องปรับเรียกว่าปรับโครงสร้าง2รอบรอบหนึ่งก่อนเป็น NPL รอบที่2ปรับแล้วเป็น NPL ปรับอีกรอบหนึ่ง ฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยนะปีนี้ยังเป็นปีที่ถ้าใครต้องการเงินกู้ ยังไม่ใช่ปีของการคล่องตัว แบงก์ยังเข้มอยู่เท่าที่ผมฟังตามประชุมกับผู้บริหารแบงก์เนี่ยปีนี้ยังเป็นปีที่เขายังคงตั้งการ์ดสูง เพราะว่าเศรษฐกิจเพราะว่าเรื่องของการคุมเข้มเรื่องการปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยเขากังวลอยู่นะนั่นคือส่วนที่เกิดขึ้นฉะนั้นถ้าดูในภาพของภาพ แรงกดดันของสังคม เรื่องของกฎกติกา
อืม
ที่เข้มงวดมากขึ้นเนี่ยและกำไรของแบงก์ที่จะโตแบบแผ่วลงเนี่ยก็เลยต้องปรับ เกรดนักเรียนปีนี้ <laughs> จาก B บวกเหลือแค่ B นะครับ ยังโอเคอยู่แต่ว่า เสน่ห์น้อยลงเสน่ห์น้อยลงเหมือนที่โทนดาวลงมานะครับ
น้อยลงโทนดาวลงมา อ่า
TTB ทรงยังดี นี่ ทรงดีไหม อันนี้เราจะเห็นว่าเป็นขาขึ้นไม่หลุดเส้นค่าเฉลี่ย200 วัน รอไปซื้อตอนมันย่อ ไม่ต้องรีบไล่ หุ้นขาขึ้นมันจะไม่เป็นขาลงง่ายๆสมมุติเราบอกว่าหุ้น TTB เนี่ยเราใช้ trade setup คือซื้อตอนมันแตะเส้นค่าเฉลี่ย200วันแล้วถ้าหลุดเราก็ cut กลับมายืนเราก็ซื้อใหม่เพราะฉะนั้นคือ R ratio เราจะแบบ โดนก็โดนนิดเดียวอ่ะอย่าไปกลัว แต่ได้เยอะกว่า นะครับ อันนี้เรียกว่ายังเป็นขาขึ้นเนาะ